เด็กเปิดเรียนแล้วพี่น้อง <laughs> เด็กเปิดเรียนแล้วค่ะ เอิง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 เอย อุ้ยอุ้ย <sighs> 10 นาทีนะขับรถ4 นาทีถึงบ้านลูกค้า ปัญหาคือไปถึงแล้ว ที่จอดรถมีไหม ที่จอดรถนะมีไหม ฮะรถอะไรเนาะที่ทำไมเป็นวิ่งอย่างนั้นเนาะทีนี้ <laughs> เออล้อท้ายทำไมไปอยู่ตรงกลางอย่างนั้นล่ะทีเนี้ย อ๋อมีแบบนี้ด้วยเหรอ ติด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  ติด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  ใบไม้ร่วงหมดแล้วนะคะ วันนี้ฟ้ามืดครึ้ม ฟ้ามืดครึ้ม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  มองฟ้ามืดครึ้มฟ้าร้องหึมหึม ไม่มีฟ้าร้องนะคะ ถ้าอากาศเย็นจะไม่มีฟ้าแลบฟ้าร้อง ต้นไม้เปลี่ยนสีเป็นสีแดง สีเหลือง สีส้ม สวย ตรงนี้ก็สวยนะ สวยบ่สวยบ่ สวยบ่สวยบ่ C'est pas bon, c'est pas bon, c'est bon, c'est bon ภาษาได้ไม่กี่คำเนาะภาษาฝรั่งเศสฝรั่ง นัสเซา32 กิโลเมตร เซนทรุม คืนิชไต42 ขวาไปนะคะ บัตรคัมแบ็ก20 ขวาไป วิสบาเดน ย้อนกลับนะย้อนกลับลินเทอร์ฮุนสเฟเดนย้อนกลับ ลินเทอร์2กิโลฮินเฟเดน12กิโลวิสบาเดน41กิโล ไกลที่สุดอยู่บนสุด bye bye เอาลืม จะเลยแล้วไหมล่ะเลยตรงนี้ก็โค้งกลับมานานนะเนี่ย กว่าจะได้กลับมาโค้ง อ๋อไปโค้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตได้ ถ้าคิดทันเนาะถ้าเลยนั้นไปอีกก็ <laughs> ยาวเหมือนกัน โอ้ตรงนี้ก็มีสีมีสันนะคะ เอาเขาเก็บแล้วต้นอันเนี้ย เวียนจุดเทียนพระพุทธ ตัว สวยงามสีสีสี มือนี้วันนี้เอา <laughs> ตัวข้า บุษบาขอ อธิษฐานเอาบ้านอยู่หน้าเขานะเขาอยู่หลังบ้านนะ <laughs> ข้างหลังนั่นเป็นเขานะคะเขาเตี้ยๆ นี่ก็เป็นพุ่มไม้งามๆไม้ประดับ เวียนจุดเทียนนมัสการ บนบานให้ หาไทยระเด่นปราน่าจะไม่มีรถจอดไม่น่าจะไม่มีที่จอดต้องวนกลับมาจอดที่นี่ เต็มเต็มอิหลีบ่เต็มเต็มเต็มไม่เต็มเต็มไม่เต็มเต็มไม่เต็ม โอ้ จอดได้ไหมเนี่ย ถอยหลังจอด ไม่เก่งถอยซะด้วยสิ ข้างเนี้ย จุรถเขา โอเค ได้แล้วพี่น้อง จ๊ะเอ๋จิโกมักโมมักแตง <laughs> เจอกันอีกแล้ว โอ้ มือเป็นแผล โอเคค่ะนะคะ หมดเวลากลับบ้านกลับบ้าน เอายังไม่กลับเดี๋ยวแวะซื้อผักชีไปกิน อันนั้นกำลังติดใจกินไอ้เมี่ยงกินเหมือนเมี่ยงเนาะเมี่ยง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  เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานเผ็ดเผ็ด อ้าวปิดหน้าจ้อง ไปกันค่ะ บ่ายโมง โอ้เราไม่ใส่เบรกมือเหรอใส่สิ โอ้เดี๋ยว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  ลมแรงเลยพี่น้องลมแรงลมแรงลมพัดลมพัด ลมเพลมพัด ไปไป เราจะไปเอาผัก เฮอผักชีผักชี เมื่อไหร่ควรจะใช้ชีเมื่อไหร่ควรจะใช้เฮอ เมื่อไหร่คุณจะใช้เธอเมื่อไหร่คุณจะใช้หล่อน ตามไปตามไป ไปเลยไปเลย หน้ารถก็ใบบงใบไม้เต็มเลยนะพี่น้อง ทันเขาไหมนี่ ทันเขียวกับเขาไหมนี่ ไปไปพี่น้องไปไป แปลกใจ แปลกใจทำไมถึงแปลกคน เราจะขับวนไปอีก <laughs> ไปร้าน ไปซื้อผักนะ ผักที่เราอยากได้ ผักซี่ผักซี่ อาจจะมีอย่างอื่นติดมือมาอีก <laughs> แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอ้ตาแห้งมากเลยนะคะ ใช้สายตาเยอะ อุ้ย ลมปลิวนะคะ ลมเพ ลมพัด ได้แค่นี้ ข้างหน้าใบไม้จะ เหลืองหมดแล้วนะคะ เห็นกิ่งเห็นก้านแล้วสวยงามนะสวยงาม เห็นสาขากิ่งก้านสาขา เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง ว้าว เดี๋ยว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 ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ้าวพอเอียงแล้วทีนี้เอียงใหญ่เลยทีเนี้ย <laughs> งามเอ้ยก่อนเคยป่าข้างหน้านั่นแต่เป็นป่าที่เรามาดูเห็ดนะ มาดูเฉยๆนะไม่กล้าเก็บ ดูเฉยๆแล้วก็ถ่ายภาพเฉยๆ น่าจะเยอะแล้วแหละวันนี้น่าจะออกเยอะ เพราะว่าฝนตกชุกแล้วก็อากาศมันอึมครึมมาหลายวัน แต่เราจะไปแวะหรือเปล่า ไม่ได้ส่งงานเลย Baustelle. รักกลายกลับเป็นความ ระกำ บางทีการทำ แบบทำตามทำอย่างคนอื่นเขา บางทีมันก็ไม่ได้เหมือนกับที่เราทำ ไม่ได้กับเหมือนกับที่เขาทำเนาะเราทำตามเขามันอาจจะไม่ได้เหมือนกับที่เขาทำ คืนวัน ล่วงเลย สบายพี่น้องพี่น้อง ได้ ไก่นะคะ ตรงช่วงหลังไก่นะ กี่กิโลนะถุงหนึ่งอ่ะ1 กิโล2 กิโลนะคะได้มา2 กิโลแล้วก็ผักชีแล้วก็ปลา อะไรเนาะเขาเรียกอ่ะ อู้สวยงามสวยงาม ปลาอะไรนะเขาเรียก <laughs> สวายเหรอ ใช่ไหม จะเอามากินเมี่ยงนะมาต้ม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 แล้วก็กินเมี่ยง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 กลับไป แล้วเย็นนี้ก็จะกิน ลาบไก่ ลาบไก่ลาบไก่ ต้ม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 แล้วก็กิน <laughs> ทำไมจะกินเยอะจังเลย ตาแห้ง แห้งจังแห้งจังง่วงนอน ถึงเวลานอนก็ไม่หลับเด้ ถึงเวลานอนก็ไม่นอน ยามกลางคืนไม่นอนตอนกลางวันไม่ตื่น เอาหมดสวยละ คอหักคอพับคอเหวี่ยง ลมแรงเนาะลมแรง ลมหนาวมา ลมหนาวเริ่มมาอีกแล้ว ข้างหลังเนาะ สวนสาธารณะสวยโอ้ปลิวออกหมดเลย พ้นไหม พ้นบ่พี่น้อง พ้นอยู่นะ แคบไป แคบไป เอาเซ โอเคค่ะเพื่อนขอบคุณที่ตามรับชมขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปถัดไป